งานเกี่ยวกับเกษตรก
เล็บสอยดาวกี่ใบก็ได้ใบละยี่สิบบาทจะจับรางวัลสอยดาวกี่ใบก็ได้ใบละยี่สิบบาทมีรางวัลเยอะมีรางวัลด้วยกัน
ร ผลหมากรากไม้ก็จะอุดมสมบูรณ์
ยี่สิบบาทหนึ่งใบหนึ่งร้อยบาทมาเอาไปเลยห้าใบเจ้าค่ะ
ทำผลผลิตได้เยอะแต่ต้องขยันนะคุณโยมภาวนาเฉยๆไม่ได้นะแต่ต้องขยันด้วย คนจึงจะสำเร็จคุณโยม การกระทำเท่านั้นลงมือทำเท่านั้นจึงจะสำเร็จ คิดพูดภาวนาไม่ค่อยจะได้นะคุณโยม
ลงได้เลยจับได้เลยเจ้าค่ะ
สวยจัง
กระทำเท่านั้นจึงจะสำเร็จนะ
มายอรอเรรอช้างสองเมืองลงกระเป๋าสองเช้าเก้ามาร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมสนุกสนานทางวัด
ต่อมาคือหลวงพ่อ ร้านช้างนะคุณโยม หลวงพ่อล้านช้างนี่มีผิวพรรณสดสวยงดงามคุณโยม
รางวัลที่ออกได้แก่
ใครอยากรออยากสวยเหมือนหลวงพ่อร้านช้างก็
นะครับวันนี้ก็ พระธาตุหนุนดวงนะครับ
เชิญเจริญพรปิดทองได้เลยนะ
สุดยอดมาก สาธุ
อานิสงส์ของการปิดทองหลวงพ่อล้านช้าง
ต้องการมาทำ มาทำทำอะไร
เมื่อนี้
มีสุวรรณต
เชิญเลยนะครับ
เป็นมือสุดท้ายแล้ว
า ทำให้
สำหรับการจัดงานนมัสการพระธาตุหนุนดวง
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ บนพี่น้องชาวกุย
ประจำปีพุทธศักราช
อ่ะสวัสดีค่ะ
สองพัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญทุกทุกท่านร่วมสร้างน้ำทำบุญ ถือว่า เป็นการเก็บดอกไม้ห่วมก่อ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เก็บดอกไม้ห่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน
เฮ้ยเขาเรียกมาเพี้ยมึงเนี่ยเด้อ
สร้างน้ำทำบุญขณะนี้นักกีฬาก็ได้รอบที่สองแล้ว
สวยงามงามงามสวยสวย อ่า
ทีมใดตีวอลเล่บ่มาแลนว่าพระธาตุแพ้เขาละเมื่อนี้
ก็ใช่ อันนี้ละบางนี้ละไปส่งศพ คือว่าแก่อยู่
ฉะนั้นแล้วขออนุโมทนาในกุศลเจตนาทุกทุกท่านเด้อ
ศพไอ้กินย่อนะ มาอะไรอ่ะ
เมื่อเดินทางฮอดจอดถึงแล้วขอเรียนเชิญเจริญพรมาทางนี้
ไอ้มาไทย
จะไปตำบลไหนไปเมืองไหน
เพื่อที่ได้
เหตุการณ์อะไร
เฮ็ดบุญสร้างป่าป่าลอยฟ้าเพื่อสมทบทุนกับองค์พระธาตุหนุนดวง
หลวงพ่ออานนท์นี่เป็นผู้จดจำพระหูสูตรทั้งหมดนะคุณโยม
ซึ่ง
นี่นี่นี่ไปตรงนี้สิ
มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิระรัตนรังสี
ท่านเก่งมากคุณโยม
หรือหลวงพ่อพระคุณสมบูรณ์เป็นทรงเป็นประธานในการจัดสร้าง
มีวลีของท่านอยู่ว่า คำว่าไม่มี อย่าให้มีในตัวคุณโยมทุกภพทุกชาติไป
เจดีย์หลังนี้ ขึ้นเป็น ที่กราบไหว้สักการบูชาถือว่าเป็นพระธาตุองค์สำคัญของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ผมขอเรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมอยากให้ องค์ถัดมาคือหลวงพ่ออนุรุทธะ
ฉะนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกทุกท่านเด้
หลวงพ่ออนุรุทธะ คุณโยมท่านใดอยากจะ
อ ให้เข้ามาทางนี้ก่อนที่เสียบัตรสู่ตัวก่อนจะไปหอระบบตาราง
สวยสวยสวย
ก็ให้มาสร้างน้ำทำบุญ
หันมาหันมา ถ่ายรูป
ร่วมกัน ให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนหากินข้าวกินน้ำให้แล้วเสียก่อน ไปเข้าสู่ความมวลความซื่น จากคุณไมอาลีพร้อมด้วยทีมงาน
สวยเนาะ
เมื่อนี้จะได้ทำการแสดงเต็มที่เพื่อเป็นการฉลองศรัทธา
ผ้า ผ้าไหม ดอกไม้ พลาสติก สวยมาก
ฉลองน้ำจ น้ำใจของพี่น้องชาวอุทุมพรพิสัยของพี่น้องชาวบ้านนาโนนตำบลหนองไฮตลอด
พอแล้ว
หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงภายในจังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดสุรินทร์ สำหรับพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาสู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้แล้ว ด้วยอานุภาพของพระธาตุหนุนดวง ก็ขออำนาจส่วนนั้นจงมาดลบันดาล
ตรงไหนต่อบอกเลย
ให้อีพ่ออีแม่พี่น้องลูกหลานของเฮาทุกทุกคนเด้อ ให้พบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันบ่เหลือเกินวิสัยของท่านแล้วขอเจริญพรท่านทั้งหลาย ได้สำเร็จสมดังความประสงค์ทุกทุกท่านทุกคนเทอญ
ชิงช้าสวรรค์นี่คิดถึงตอนเป็นเด็กๆโอ้สุดยอดมากเลย นั่งไหม แล้วก็ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ๆเอาพวกนี้ของเล่นใหม่ๆ แต่ชิงช้าสวรรค์นี่สมัยเป็นเด็กเนี่ยสุดยอดเลย
ขอเรียนเชิญเจริญพรนะศรัทธาสาธุชน หรือจะเขียนชื่อใส่กระดาษนะคุณโยมเขียนชื่อใส่กระดาษ